สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์สายพันธุ์ไทยที่แข็งแกร่งและดุดันที่สุดคันหนึ่งในตลาด นั่นก็คือ Thai Rung Transformer รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ สิบเอ็ด ที่นั่งรถคันนี้ผลิตโดยบริษัท Thai Rung ยูเนียนคาร์จำกัด มหาชน ซึ่งมีประสบการณ์ในการออกแบบและประกอบรถยนต์มากว่า ห้าสิบ ปีจุดเด่นของรถรุ่นนี้คือความแข็งแรงทนทานและเหมาะกับการใช้งานหลากหลายทั้งเชิงพาณิชย์ครอบครัวหรือภารกิจพิเศษเราจะมารีวิวแบบเจาะลึกตั้งแต่ภายนอก ภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดขายสำคัญและราคาครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Thai Rung Transformer สี่ ดับเบิลยู ดี มีเอกลักษณ์ชัดเจนด้วยรูปทรงเหลี่ยมสไตล์ Tactical เอส ยู วี ดูบึกบึนและเต็มไปด้วยพลังกระจังหน้าแบบเหลี่ยมพร้อมโลโก้ Thai Rung ตรงกลางเสริมด้วยกันชนหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าและทรงกล่องที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง มาพร้อมไฟ Daytime Running Light สำหรับการขับขี่ที่ปลอดภัยแม้ในเวลากลางวันล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมยาง All Terrain รองรับทุกสภาพถนนและยังมาพร้อมบันไดข้างและแร็กหลังคาเสริมเพิ่มความอเนกประสงค์ สีตัวถังสามารถเลือกแบบด้านเช่นสี Army Green หรือ Desert Sand เพิ่มอารมณ์ลุยแบบเต็มพิกัด ภายในห้องโดยสาร Thai Rung Transformer สี่ ดับเบิลยู ดี รองรับผู้โดยสารได้ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งโดยจัดที่นั่งแบบ สาม แถวมีความกว้างขวางนั่งสบายเบาะหุ้มหนัง พี วี ซี หรือผ้าตามรุ่นติดตั้งระบบแอร์แยกส่วนทั้งด้านหน้าและหลัง คอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันวิทยุพร้อมหน้าจอสัมผัสและระบบเชื่อมต่อบลูทูธภายในให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่แข็งแกร่งเหมาะกับภารกิจที่หลากหลายไม่เน้นความหรูหราแต่เน้นการใช้งานจริงจัง และทนทาน ในด้านสมรรถนะ Thai Rung Transformer ใช้พื้นฐานจากรถโตโยต้าโดยติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร หรือ สองจุดแปด ลิตร ตามรุ่นพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ที่สามารถปรับเปลี่ยนระหว่าง สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี ได้ตามสภาพถนนระบบเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา หก สปีดเครื่องยนต์ให้กำลังแรงบิดสูงเหมาะสำหรับการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันหรือขับลุยทางวิบากได้อย่างมั่นใจช่วงล่างแบบอิสระด้านหน้าและแหนบแผ่นซ้อนด้านหลังออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักและการขับขี่ที่นุ่มนวลแม้ในทางครุขระ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้แม้จะเป็นรถเพื่อการใช้งานสมบุกสมบัน แต่ก็ให้ความใส่ใจไม่แพ้กันมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และโครงสร้างตัวถังนิรภัยแบบเหล็กกล้าคุณภาพสูงที่สามารถรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีพร้อมระบบกันขโมย Immobilizer เพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน สำหรับจุดขายพิเศษของ Thai Rung Transformer สี่ ดับเบิลยู ดี คือความสามารถในการใช้งานแบบอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นรถรับส่งผู้โดยสาร รถเพื่อองค์กรหรือแม้กระทั่งดัดแปลงเพื่อใช้ในภารกิจพิเศษ เช่นหน่วยกู้ภัยทหารหรือการท่องเที่ยวผจญภัยตัวถังออกแบบโดยฝีมือคนไทยทั้งหมด และสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ เช่นติดตั้งกล่องเครื่องมือชุดลากพ่วงหรือชุดไฟสปอตไลท์เพิ่มเติมได้ ในด้านราคา Thai Rung Transformer สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่น สิบเอ็ด ที่นั่งมีราคาจำหน่ายอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือกติดตั้งเพิ่มเติม ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์แบบ Heavy Duty ที่สามารถใช้งานจริงจังในทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว Thai Rung Transformer สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่น สิบเอ็ด ที่นั่งเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานหนัก พร้อมดีไซน์ดุดันสมรรถนะสูงและมีความเป็นไทยแท้ในทุกมิติเหมาะกับผู้ใช้ที่มองหารถที่แข็งแรง ทนทานและแตกต่างจากรถทั่วไปในตลาดหากคุณกำลังมองหารถที่พาคุณไปได้ทุกที่ ทั้งในเมืองนอกเมืองหรือแม้แต่ในภารกิจเฉพาะทางคันนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม